นรกไม่ได้มีแค่8ขุมที่อยู่ใจกลางโลกมนุษย์เท่านั้น แต่ยังมีนรกที่อยู่ไกลออกไป นอกโลกนอกจักรวาลอันไกลโพ้นอีกด้วย นั่นคือโลกันตนรก ซึ่งเป็นนรกขุมใหญ่อีกขุมหนึ่ง เป็นนรกที่เย็นเยือกและมืดมิดตลอดกาล แสงจากดวงอาทิตย์ไม่สามารถส่องถึงนรกขุมนี้ โลกันตนรกมีสภาพเป็นเหวลึกที่มืดสนิท เบื้องล่างเป็นบ่อน้ำกรดความเข้มข้นสูงที่เย็นจัด ที่นี่เป็นนรกสำหรับคนที่ทำร้ายบุพการี ผู้มีพระคุณและนักบวช สัตว์นรกที่มาเกิดที่นี่จะมีรูปร่างแปลกประหลาด มีร่างกายที่ใหญ่โตหลายร้อยโยชน์ มีเล็บมือเล็บเท้ายาวเพื่อเอาไว้ปีนป่าย วันๆจะห้อยโหนโจนทะยานไปมาบนกำแพงจักรวาล ท่ามกลางความมืดมิดและหิวโหย เมื่อเจอกันก็จะกัดกินกัน กอดรัดฟัดเหวี่ยง จนร่วงลงสู่บ่อน้ำกรดเบื้องล่าง ชั่วพริบตาร่างก็สลายตายทันที แต่ไม่นานก็จะเกิดใหม่ ปีนขึ้นจากบ่อน้ำกรดด้วยความเจ็บปวดทรมานและหิวโหย จากนั้นก็จะไปห้อยโหนบนกำแพงจักรวาลเช่นเดิม เวียนว่ายตายเกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า ชั่วกับชั่วกัน เพื่อไม่พลาดเรื่องราวอื่นๆอีกมากมาย โปรดกดติดตาม ขอบคุณครับ